ขออนุญาตเปลี่ยนแปลงนะคะ 1 ท่าปาน 2 ลับแล 3 เมือง 4 ตรอน 5 น้ำปาด 6 พระคา 7 บ้านโคกนะคะ เราจะขอเปลี่ยนเป็นมวยยาวเลยค่ะ
ทหารใช่ไหม ทีมทหารใช่ไหม แม่งมาบึกเลยของเราไม่แค่กรอบเดียว ไม่ทหารนี่แหละก่อนนั้นได้ เอาแม่จะนั่งแม่ก็นั่งค่ะ
This morning, everybody. Bonjour, madame. C'est bonjour, monsieur. Et bonjour tout le monde. Welcome to Muay Thai Boxing Fighting in Muay Thai. กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 เราพัฒนาศักยภาพของคน และทำให้พวกเราได้มีพัฒนาการประสิทธิภาพและศักยภาพ ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ส่งเข้าประกวดด้วยอำเภอลับแล Welcome to Muay Thai in Thailand.
ไม่อันนั้นเขาเหมือนล้นหน่อย มันก็เลยไม่พอ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ